ผู้รอดชีวิตจะยังไงก็ไม่รู้ไอ้ตึกถล่มนี่นะให้รอดให้มากที่สุดก็แล้วกัน เนี่ยมันมีความตายเป็นธรรมดาเนาะ ทุกอย่างเดินสู่ความเสื่อมหมด ตึกใบหยกร้าว ตึกหลายตึกนะอาจารย์เห็นภาพข่าวอะร้าว มันเขย่าขนาดนั้นเนาะโครงสร้าง
ข่าว
After Shock ตอนนี้ยังไม่มีแต่ว่ามันต้องดูไงมันอาจจะตามมาทีหลังก็ได้อะไรเงี้ย
ตามแล้วครับเจ็ดแปดรอบ
อืมแสดงว่ามันอาจจะไม่หนัก
ครับ
มาแบบเบาๆ
สี่ห้าลิตรเตอร์พวกนี้ครับ
หมอดูทำนายแม่นมากค่ะบอกว่าแผ่นดินจะไหวก็ไหวจริงๆ เพ้อเจ้อจ้ะ มึงอย่ามาเพ้อเจ้อที่นี่ไปเพ้อเจ้อไกลๆอย่ามาฉวยโอกาสหาชื่อหาแสง แต่พยากรณ์ไว้ว่าจะแผ่นดินไหวและแผ่นดินไหวจริงๆแล้วมันจริงแล้วยังไงอ่ะ ไหนมึงตอบกูสิแม่นแล้วยังไงแก้หาอะไรได้ กูไม่เห็นจะแก้อะไรได้เลยแล้วจะพยากรณ์ทำไมถ้าแก้อะไรไม่ได้ จะพูดล่วงหน้ามาทำอะไรพูดแล้วมีประโยชน์อะไร กูไม่เห็นจะมีประโยชน์อะไรเลย รู้ไปก็แก้หาอะไรไม่ได้ทำหาอะไรไม่ได้จะแก้มาทำไม จะพยากรณ์เพื่อ แผ่นดินไหวมันมีทุกปีแต่มันอยู่ที่ว่ามากหรือน้อย ทำไมมันไม่ชี้พิกัดมาเลยล่ะว่าตรงไหนจะพัง เขาจะได้เอาคนออกจากตึกได้ยุติการสร้าง คนจะได้ไม่ต้องตายเอาไหมล่ะทำไมไม่ทำแบบนั้นล่ะทำไม่ได้เหรอเก่งมากนะไม่ใช่เหรอ พยากรณ์กันเก่งเหลือเกินนี่เดากันเก่งเหลือเกินนี่ แน่จริงมึงอย่าให้คนตายสิ แน่จริงมึงอย่าให้ตึกถล่มสิ แน่จริงมึงตึกถล่มไปแต่มึงช่วยชีวิตคนออกจากตึกให้ได้สิ บอกเวลาสิมึงแม่นมากนักอะ ทำไมมึงไม่ชี้เวลาไปเลยล่ะวันไหนวันนั้นจะได้ยุติการทำงาน กูให้มึงก่อนหลังเลยเก้าวันเลยก็ได้เดือนหนึ่งเลยก็ได้ยุติการสร้างตึก ก่อนสิบห้าวันหลังสิบห้าวัน เผื่อเหลือเผื่อขาดทำไมมึงไม่ทำอ่ะ สันดานมาฉวยโอกาสความแม่น แม่นแล้วยังไง กูไม่เห็นจะมีประโยชน์อะไรกับที่มึงพยากรณ์กันมาเลยพยากรณ์แล้วมีประโยชน์อะไร รู้ไปแล้วยังไงต่อแก้อะไรได้ไหม กูไม่เห็นจะแก้อะไรได้เลยสุดท้ายภัยพิบัติมันก็ยังมีอยู่ดี ถ้ามันแม่นจริงรู้จริงอะทำไมมันปล่อยให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้อะ เพ้อเจ้อ มึงอย่ามาพูดแม่นแม่นแม่นต่อหน้ากูจะกระโถนตีปากให้ สันขวาน แม่นทำมาเขืออะไรถ้าแม่นแบบนี้จะมีประโยชน์อะไรในการแม่นแม่นละช่วยหาอะไรใครไม่ได้จะแม่นเพื่ออะไร โคตรไร้สาระ ไม่ได้มีประโยชน์หาอะไรเลยดีจะแสวงหาแสงดีจะแสวงหาชื่อเสียง แบบไม่เป็นโลเป็นพายไม่เป็นประโยชน์ เอาช่วงเวลาของคนที่กำลังเกิดความเศร้าโศกเสียใจร้องไห้น้ำตาไหลมาหาผลประโยชน์เข้าตัวเอง มาหาผลประโยชน์เพื่อเคลมความเชื่อของตัวเอง ไม่ได้มีประโยชน์หอกอะไรเลย ฉวยโอกาส คนไทยนี่มันโคตรไร้สาระเลยโคตรเพ้อเจ้อ ถ้ามันเก่งกาจฉกาจฉกรรจ์ขนาดนะประเทศป่านี้มันเจริญไปไหนต่อไหนแล้ว กูเห็นยังมีคนทุกข์เต็มประเทศไปหมด ลดสเปคโครงสร้างหลักเรียบร้อยอืมนั่นแหละไปว่ากันตามกระบวนการกฎหมายใครทำอะไรไว้ไปลดสเปคอะไรกันก็รับกันไปตามผลตามเหตุตามปัจจัย ถ้าไม่มีก็แล้วไปถ้ามีก็ตามเหตุ รับผลกันไป อันนี้กรมอุตุเขายังไม่รู้หมอดูรู้มันจะรู้หาอะไรถ้ามันรู้มันไม่พยากรณ์ล่วงหน้าล่ะ มันพยากรณ์ทีข้ามปีอย่างเงี้ยมันจะมีประโยชน์อะไร กูก็พยากรณ์ได้ปีหน้าจะมีแผ่นดินไหว ปีหน้าจะมีไฟไหม้กูพูดไปก่อนเลยแผ่นดินไหวไฟไหม้น้ำท่วมกู ไหม้น้ำท่วมกู ต้องโดนอ่านหนึ่งแหละแล้วมึงอย่าลืมไปขุดคลิปที่กูพูดมานะ แล้วมาบอกด้วยว่ากูแม่นเยินยอสรรเสริญกูด้วยกราบกูด้วยไหว้กูด้วยบูชากูด้วย เก่งกันเหลือเกิน กรมอุตุเขาพยากรณ์กันมานะเขาดูความคาดความน่าจะเป็นว่าจะเกิดแผ่นดินไหวแต่ไม่คิดว่าจะใหญ่โตขนาดนี้เพราะมันไม่มีอะไรไปควบคุมได้ มันมีเป็นปกติทุกปีในเรื่องแผ่นดินไหวแล้วมันจะมีช่วงเวลาในการพยากรณ์อยู่แล้วในเรื่องของไอ้พยากรณ์แผ่นดินไหวกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยเขามีพยากรณ์กันเป็นประจำทุกปีแต่มันไม่มีใครคาดคิดหรอกว่าปีไหนมันจะแรงไม่แรงมันไม่มีใครรู้หรอก หมอตำแยยังแม่นกว่ากูจะบอกให้มันยังรู้ด้วยซ้ำว่าหัวเด็กจะออกมาทางไหนออกมาทางหอยกูพยากรณ์ให้เลย หมอตำแยแม่นไหมล่ะเด็กจะคลอดทางไหนทางหอย แม่นไหม มันยังรู้ว่าจะเกิดตรงไหนมันจะรู้ว่าถ้าต้องทำคลอดตรงหอยมันยังรู้ได้กูว่าหมอตำแยนี่แม่นกว่าหมอดูเยอะกูจะบอกให้ มันยังทำคลอดคนได้กูยังเยินยอสรรเสริญต่อหมอตำแยมากกว่าไอ้พวกหมอดูด้วยซ้ำ ถ้าผ่าคลอดคือไม่แม่นทำไมจะไม่แม่น ก็ถ้าผ่าคลอดก็คือผ่าคลอดไงมันจะไม่แม่นได้ไงมันก็คำนวณไว้แล้วไงว่าต้องผ่า กูรำคาญจริงๆอีพวกแบบ มาเคมหมอดูคนนี้แม่นมากเลยทำนายว่าจะแผ่นดินไหวเพ้อเจ้อ กูฟังแล้วกูรำคาญ กูรำคาญจริงๆอีแบบหมอดูคนนั้นพูดแม่นมากเลยหมอดูคนนี้พูดแม่นเลยจะเกิดเหตุไปไป กูรำคาญ อีพวกเพ้อเจ้อปัญญาอ่อน แชร์กันว่อนเน็ตไปหมดแล้วว่าใครเป็นใครตอนเนี้ย ประเทศญี่ปุ่นนะมึงไปแหกตาดูนะปีนึงอะแผ่นดินไหวกี่ครั้ง มึงไปดูดิ กูไม่เห็นมีใครขึ้นมาเคลมสักคนเลยหมอดูพยากรณ์แม่นมากเพราะเขาไม่ปัญญาอ่อนเหมือนพวกมึงไง เขาอยู่บนพื้นฐานของหลักวิทยาศาสตร์ ป้องกันเหตุป้องกันภัยอย่างถูกต้อง แม่นแล้วยังไงอ่ะกูไม่เห็นจะทำหาอะไรได้ มึงพูดตั้งแต่กี่เดือนที่แล้วนะแหมพยากรณ์แม่น กูก็บอกนี่ไงเดี๋ยวกูพยากรณ์บ้างปีหน้าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอาจารย์เบียร์คนตื่นทำไฟไหม้ น้ำท่วม แผ่นดินไหว ตึกถล่ม แผ่นดินแยก ถนนแตก กูพยากรณ์ได้หมดเลยเอา แล้วเดี๋ยวมึงก็ตัดท่อนหนึ่งของกูไปบอกแล้วบอกว่าแม่น เรื่องฉวยโอกาสนี่ยกให้เลย ในเหตุปัจจัยเวลาเนี่ยไม่ใช่เวลาที่มึงจะไปนั่งชื่นชมหมอดู มึงควรจะต้องให้กำลังใจกับกู้ภัย มึงควรจะช่วยกันโพสต์มึงต้องเปลี่ยนค่านิยมใหม่ ค่านิยมสังคมเราเนี่ยมันปัญญาอ่อน ภัยพิบัติเกิดขึ้นมึงโพสต์อะไรกันหมอดูแม่นมาก แทนที่มึงจะให้กำลังใจกู้ภัยที่กำลังจะไปกู้ตึก แทนที่มึงจะให้กำลังใจคนที่กำลังเจออุทกภัยไอ้แผ่นดินไหวให้กำลังใจกับสถานประกอบการต่างๆที่ต้องหยุดกิจการงานเศรษฐกิจเดินหน้าไม่ได้ภัยพิบัติกำลังจะเกิดขึ้นให้กำลังใจรัฐบาลมาดูแลประชาชนที่เกิดขึ้นมึงควรต้องช่วยกันเผยแผ่ตัวนี้ ควรให้กำลังใจแก่กู้ภัยเอื้อเฟื้อต่อกู้ภัยให้ประโยชน์ต่ออะไรสาธารณชนต่างๆช่วยกันในการดูแลประชาชน ไม่ใช่มึงไปโพสอะไรปัญญาอ่อนหมอดูแม่นมาก อุ้ยหมอดูคนนี้แม่นมากหมอดูคนนั้นแม่นมาก ปัญญาอ่อน สังคมมันทุเรศทุลังได้ขนาดนี้ โคตรไร้สาระ มึงดูประเทศมึงแล้วกันว่าเป็นยังไงงมงายไร้สาระเพ้อเจ้อกับหมอดูขนาดไหนขนาดภัยพิบัติเกิดขึ้นตรงหน้า มึงอย่าไปพูดกันได้ว่าหมอดูแม่น เขากำลังวุ่นวายกันในการแก้ปัญหาวุ่นวายในการประกาศเหตุฉุกเฉิน วุ่นวายไปหมดในการกู้ภัยในการเฝ้าระวังเหตุการณ์แต่พวกปัญญาอ่อนบางกลุ่มกลับไปแชร์เรื่องหมอดู โคตรปัญญาอ่อน สังคมน่าสมเพช กูฟังแล้วกูอิดหนาละอาใจเหลือเกินกับไอ้เรื่องหมอดูร่างทรงเนี่ย แทนที่มึงจะให้กำลังใจหมอโรงพยาบาลให้กำลังใจคนป่วยคนไข้ช่วยกันแชร์ให้กำลังใจสถาบัน โรงพยาบาล ที่เขาวิ่งกันเข็นเตียงออกมาผู้ป่วยเต็มโรงพยาบาลไปหมด แทนที่มึงจะช่วยกันเชียร์ว่าเออใครมีโอกาสอะไรตรงไหนช่วยกันบอกแหล่งพิกัด สถานภัยพิบัติอะไรกำลังเกิดขึ้นมึงกลับไปนั่งแชร์หมอดูคนหนึ่ง บอกว่าพยากรณ์แม่นมากว่าจะเกิดแผ่นดินไหว โคตรเพ้อเจ้อ ทำไมสอนแล้วต้องใช้คำหยาบด้วยครับสอนคนอื่นดีๆปากจะเน่าเหรอครับเรื่องของกู อีกนกพงไม่ต้องมาสารแหนฟังไม่ได้ก็ใส่หัวกระบาลออกไป ไม่ต้องมาสอนกู มึงดีกว่ากูเหรอฮะถ้าไม่ดีใส่หัวกระบาลออกไปไม่ต้องมายุ่งวุ่นวาย แทนที่จะเอาเวลาไปวุ่นวายกับเรื่องที่เป็นประโยชน์ให้กำลังจิตกำลังใจกัน กลับมาวุ่นวายกับอีเรื่องเพ้อเจ้อปัญญาอ่อนไร้สาระ หัดมีสติกันเถอะเป็นสังคมที่มีสติกันหน่อยเถอะวะ เลิกเป็นสังคมที่ตื่นข่าวกันสักทีเลิกเป็นสังคมที่ให้ค่ากับหมอดูร่างทรงสักที เลิกตื่นสักทีกับอีประเภทที่แบบว่าอุ้ยอันนี้แม่นมากอันนั้นแม่นมากเพราะพยากรณ์ไว้ก่อนนอกหน้าตัดคลิปมาลงแบบนั้นสิตัดคลิปมาลงแบบนี้สิมันจะมีประโยชน์อะไร โคตรงมงาย แล้วแชร์กันว่อนไปหมด หมอดูแม่นมากแม่นมากเลยพยากรณ์ไว้ พยากรณ์ไว้เมื่อไหร่ พยากรณ์ว่าอะไรพยากรณ์ว่าที่ไหนจะเกิดเหตุ ทำไมมึงไม่เจาะจงลงไปเลยล่ะชี้ไปสิ ถ้ามึงรู้ล่วงหน้าขนาดนั้นทำไมมึงไม่เตือนโรงพยาบาลล่ะ โรงพยาบาลเตรียมตัวเลยนะหาเพิงพักอะไรสำรองไว้เลยเดี๋ยวพอเวลาตึกเขย่าปุ๊บเนี่ยจะได้อพยพคนป่วยคนไข้เข้าเต็นท์เข้าต่าง เข้าที่พักสำรองได้ทำไมมึงไม่เตือนเขาแบบนี้ล่ะ วันเวลานี้ช่วงเวลานี้ช่วงเดือนนี้เตรียมไว้เลยสำรองไว้ มึงรู้ขนาดนั้นทำไมมึงไม่ทำอ่ะ มึงเก่งอ่ะ และอีพวกที่แชร์นี่ก็ปัญญาอ่อนป่วยตรรกะเชื่องมงายไร้สาระโอ้โหแม่นมาก สุดยอดเลยหมอดูคนนี้ของจริงของแท้ กระโถนนี่ตีกระบาลก็ให้ ปัญญาอ่อน แต่อย่างน้อยไม่เคยสอนใครด้วยคำหยาบๆปากก็ปาก ปกติดันมาด่าคนอื่นแทนที่จะสอนเขาด้วยเมตตามึงไม่ต้องมาสารแหนกับกู กูจะสอนแบบนี้มึงจะทำไมล่ะมึงฟังไม่ได้ก็ไสหัวออกไปสิกูด่ามึงเหรอ กูกำลังด่าใครคนแต่ละคนเขาให้กูด่าเนี่ย มึงรู้หรือเปล่า ดาลงดารามาให้กูด่าเต็มไปหมดมึงไม่เคยเห็นเลยเหรอคลิปวิดีโอเนี่ยเต็มไปหมด รายกงรายการเนี่ยเชิญกูไปด่าไม่เห็นเหรอ เขาไม่เห็นมีใครเดือดร้อนแบบมึงเลยมีมึงเนี่ยสารแหนเดือดร้อนอยู่คนเดียว มึงแหกตาดูสิเนี่ยมีคนดูอยู่กี่คนมีใครโวยวายแบบมึงบ้าง สันดาน ไสหัวกระบาลเลยนะอย่ามาสารแหน่เรื่องชาวบ้าน เก่งมากนะมึงก็ไปตั้งกลุ่มสอนเองนู่นมึงอยากสอนแบบนั้นมึงก็ไปสอนสิตามความพอใจตามสันดานของมึง เก่งเหลือเกินแต่ไม่มีปัญญาสอนชาวบ้านมานั่งแหกปากด่าชาวบ้านเกาะแสงชาวบ้านเขา อีพวกติ่งหมอดูกูรู้เลยเนี่ยสันดาน อีพวกเนี่ยสายมู ว่ามันไม่ทำหาอะไรหรอกเฝ้าดมหอยดมหำหมอดูกูรู้ ปกป้องเต็มที่เลย ชีวิตอยู่ได้ด้วยหมอดูร่างทรงอยู่ด้วยการพยากรณ์ ปากมึงไม่เน่าอ่ะใช่แต่ใจมึงน่ะเน่าเฟะมากกูจะบอกให้ กูกำลังพูดเตือนสติคนในสังคม กูกระตุกสังคมขนาดนี้มึงยังไม่เข้าใจสิ่งที่กูกระตุกอีก กูไม่ได้ด่าต่อตัวบุคคลใดบุคคลหนึ่งแต่กูด่าต่อกระแสที่มันกำลังเกิดขึ้นในความเลวทรามต่ำช้า เพอเจอร์ เลิกกันสักทีในเรื่องหมอดูอะไรมาพยากรณ์เรื่องภัยพิบัติในประเทศชาติบ้านเมืองเนี่ย เลิกแชร์กันสักที แล้วพวกมึงก็ไม่ต้องไปแชร์อะไรนะ ปล่อยให้มันแชร์กันไปให้มันปัญญาอ่อนกันไปตั้งสติสัมปชัญญะอย่าไปกระพืออะไรกับมันด้วย กูไม่ได้สายมูนะแต่กูมองว่าสายมูมันไม่ได้ผิดอะไรนะโลน ใครจะฉลาดก็ฉลาดต่อไปสิกูก็ไม่ได้ห้ามความฉลาดใครนี่ มึงเลือกที่จะโง่มึงก็โง่มึงเลือกที่จะฉลาดมึงก็ฉลาดมันแล้วแต่มึงไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกู แต่อย่างมึงอย่ามาเคม มาเคมไม่ถูกเรื่องถูกราวไม่รู้จักเวล่ำเวลามานั่ง เคมกันโว้ยหมอดูแม่นอย่างนั้นอย่างนี้หมอดูคนนั้นแม่นอย่างนั้นหมอดูคนนี้แม่นอย่างนี้พยากรณ์ทำนายทายทักไว้ว่าตึกจะถล่มแผ่นดินจะไหวปฐพีจะสะเทือน มึงรู้จักเวล่ำเวลาบ้างว่าเวล่ำเวลานี้มันเวลาไหนเวลาที่เขากำลังสะเทือนใจกันเวลาที่เขากำลังกู้ภัยกัน เวลาที่เขาต้องให้กำลังจิตกำลังใจกับบุคลากรทางการแพทย์ที่เขาอพยพคนจากตึกจากคนป่วยคนไข้ลงจากตึก เวลาที่ต้องให้กำลังจิตกำลังใจกับกู้ภัยที่เขาต้องไปกู้คนที่กำลังจะเสียชีวิต ให้กำลังจิตกำลังใจกับคนที่กำลังประหวั่นพรั่นพรึงกับคอนโดของตัวเองตึกรางบ้านช่องของตัวเองว่ามันจะถล่มอีกตอนไหนไหมโครงสร้างมันจะยังรับไหวได้หรือเปล่า แทนที่มึงจะไปโฟกัสตรงนี้ดันไปโฟกัสผิดจุดไปโฟกัสกับเรื่องหมอดูแม่น แล้วแม่นแล้วมันแก้อะไรมึงได้ล่ะมันแก้อะไรได้ไหมมันช่วยทำให้โครงสร้างตึกดีขึ้นได้ไหม มันช่วยทำให้ความวิบัติเกิดขึ้นเนี่ยตอนนี้มึงช่วยอะไรได้บ้างช่วยบุคลากรทางการแพทย์ยังไงได้บ้าง มัวแต่มานั่งพูดว่าคนแม่นอย่างนั้นแม่นอย่างนี้มึงหาวิธีการแก้ไขรับมือในเหตุปัจจัยที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตดีกว่าไหม